เบรกช่วงที่สองนะครับ โอ้มะม่วงเริ่มโตแล้วแก้วขมิ้นเอ๋ย เดี๋ยวเราจะมาชมผลไม้กันนะครับ นี่คือน้ำประปานะพี่น้อง ปั๊มน้ำ น้ำประปาเดือนหนึ่งเราจะเสียอยู่ที่ประมาณสองร้อยกว่าบาทนะครับค่าไฟเดือนหนึ่งค่าไฟนี้รวมทั้งไดโวปั๊มน้ำขึ้นข้างบนแล้วจะเสียอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทนะครับรวมเป็นเสร็จแล้วไม่เกิน หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ น้ำรดเช้ารดเย็นนะครับเครื่องทำงานเช้าเย็นแล้วก็ครับผมมาจะทำอยู่ประมาณหลังจากเบรกเช้ามาจากวัดหนึ่ง สอง สามประมาณสี่รอบนะครับเราจะมีการสลับนะฮะก็ถือว่าค่าไฟอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย บ้านกับพื้นที่เปิดแอร์ด้วยเปิดอะไรอย่างด้วยแล้วก็น้ำก็ สองร้อยน้ำประปาแค่สองร้อย วันก่อนไปชำระอยู่ที่สองร้อยยี่สิบห้า สองร้อยยี่สิบหกนะฮะ ถือว่าโอเคนะครับ ค่าน้ำค่าไฟถือว่าประหยัดนะครับ มันไม่เท่าไหร่นะครับ อืมกล้วยหอมทอง รูปเริ่มเลย เดี๋ยวเรามาดูมะยมชิดกันนะครับ ว้าว ลูกเบิ่ม ยังไม่โตนะฮะยังไม่โต ทีนี้ออกออกนิดหนึ่งออกดกนิดหนึ่งฮะทีนี้ บางลูกก็แห้งกระแดงนะฮะ มะยมชิดนะครับพี่น้อง ปลูกผักรดปลูกรดผักรดต้นหมกต้นไม้นะฮะ รวมน้ำไฟอยู่ที่ประมาณไม่เกินพันห้า กับปริมาณการปลูกผักปลูกปลูกปลูกพืชรดต้นไม้รดล้างรถล้างลา ถือว่าแพงไหมครับ ผมว่าไม่แพงนะถูกถูกที่สุดนะฮะ นี่น้ำอันนี้คือน้ำประปานะครับพี่น้อง ใส่ปั๊มน้ำ รถเบิร์ดออฟพาราไดซ์ ถือว่าประหยัดนะฮะประหยัด โอ้มะม่วงแก้วขมิ้นพี่น้องเอ้ยพี่เว้ย อาบน้ำไปเด้อ นี่คือผักกูดนะครับ ผักกูดหน้าฝนนะตาเด็กเด้อ มามาเอากล้วยน้ำหอมทองมาปลูกนี่ไปนี่ได้นี่ เหลืออยู่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแปดต้น แปดต้น เหลืออยู่แปดแปดต้นที่แปดเครือนะพี่น้อง ปลูกผัก นี่อันนี้คือประปานะฮะ ปั๊มน้ำ เดี๋ยวเรามาดู มะยมชิดอีกต้นหนึ่งกันนะครับ ยะนาง นี่คือน้ำดอกไม้ นี่ครับพี่น้องอันนี้ก็อีกต้นหนึ่งครับอันนี้มะยมชิด ลูกเริ่มเลย โอ้มีสามต้นมะยมชิดพี่น้องเลย มะยมชิดนะครับ ปีนี้เป็นลูกเยอะนิดหนึ่ง มะยมชิดนะครับพี่น้อง นี่ก็ละมุดมังคุด อันนี้ก็มะยมชิดนะครับ มะยมชิดมีอยู่การสามต้นนะครับมะม่วงร่อง อ้อยมังคุดเริ่มเป็นละเดี๋ยว ต้องเร่งน้ำนิดนึงคุณนะ มะยมชิดนะพี่น้องมีสามต้นนะครับ บริ เอาเนี่ยก็ต้องออกนะพี่น้อง หวานกรอบ เริ่มเหลืองแล้วพี่น้อง มันต้องเร่งน้ำใส่น้ำไม่เยอะ นะฮะ ลูกมัน นี่ยังไม่ใหญ่นะครับ มะยมชิด อันนี้ปลูกบ้านได้หลังหนึ่งหลังสองหลังละ อันนี้คือบ่อบาดาลอีกบ่อหนึ่งนะครับที่ขุดไว้แต่ แต่ต้องเป่า ต้นยางพี่น้อง